สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมโบรุ Challenger จริงๆเนี่ยคนขอกันมาเยอะนะ เราไม่ได้มาเล่นหรืออะไรนะ วันนี้เราจะมาแบบถ่ายรูปกัน เพราะคอนเทนต์ถ่ายรูปเราไม่ค่อยมีถูกไหมเออเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เรามาถ่ายรูปกัน เพราะฉะนั้นผมก็ได้เชิญแขกพิเศษมาท่านหนึ่งโรยู wake up wake up wake up
สวัสดีค่ะ
ยืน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 
เอานอนนั่งไม่ได้อ่ะ
<laughs> แล้วก็ตากล้องที่เราคุ้นเคยกันดี
สวัสดีครับ
ในช่อง
พี่ต้นเอง พี่ต้นเองพี่ต้นเอง
ในช่องหมูปิ้ง
หมูปิ้งกินไม่ได้นะ กับพี่ต้นเอง อะไรวะเนี่ย
เออเป็นคู่หูดูโอ
ใช่
<laughs> ขำกิ้งลิงกับหมา
ใช่ คู่หูง่วงนอน
ถูกแน่นอน ใครใครพามาทรานวันนี้
เองนั่นแหละ
<laughs> วันนี้ผมไว้ใจพี่มากเลยนะ เพราะพี่ไม่เคยได้ถ่ายไอ้นี่ไงผู้ชายวันนี้ได้ถ่ายแล้ว
กดดันมากๆเลย
เฮ้ยไม่ต้องกดดัน วันนี้ได้ถ่ายเนี่ยทุกคนเลยเนี่ยที่ยืนอยู่ตรงเนี้ย
โอเค จะทำให้ดีที่สุด
ขอบคุณครับ <laughs> ลองดูลองดูลองดูโอเคเดี๋ยวไปเจอกันครับผมไป
ลองดูลองดู อุ๊ยอย่าตีกู
เตะเสร็จแล้วมีเสร็จอยู่คนเดียวเนี่ยทุกคนแม่งแต่งตัวอะไรเยอะไปหมดเลย
เฮ้ยเขามาในธีมเกงยีนกันนี่ ไอแพนก็เกงยีนเห็นว่าเออ ทุกคนมาเกงยีนหมดเลย
นี่ก็ยีน
ยีนยังไงวะ
ยีนด้อยก็ยีนด้อยไงมันไม่ต่างจากชาวบ้านเขาเลยเห็นไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่าน เอาแต่งแต่งชุดแต่งอะไรได้แล้วขนของไหมแล้ว
เออถ่ายที่หลังไว้ให้หนุ่มๆไปก่อนไหม
เฮ้ยไม่ได้ดิมันต้องเอาให้เคลียร์ให้เคลียร์ชั้นสี่ให้เรียบร้อยกันดิ
อ๋อเหรอ
รู้ถ้าเอาไฟวางวางฝั่งเนี้ยให้มันให้มันยิงให้มันตัดกัน
ได้ทำไม
ข้างหลังยืนอย่างนั้นแหละ
ข้างหลังยืนอย่างนั้นแหละ
ท่ามกลางฝูงชน ข้างหลังสองคนพิงกำแพงเลยพิงพิงหันข้างเลยเออนั่นแหละดี นั่นแหละหมดละเออ ก้มหน้าเงยหน้ากันไปเลยโอเคหนึ่งสองสาม นี่ครับหนึ่งสองสาม สวยมากนี่หนึ่งสอง สุดท้ายลูกหนึ่งสองสามครับ
เย้ที่หยดสามอะเนี่ย
แบ็คเฟอร์
แบ็คเฟอร์ที่หยดสาม
แบ็คเฟอร์
อันนั้นเขาลุงยักษ์อันนี้ลุงหยอย โอเคต่อไปเดี๋ยวผมนั่งนี้
ทีมเบอร์สอง
อย่าคว่ำนะ
สักพักหงายไปเลย
ไม่ช่วยนะ
ไม่ช่วย
ไม่ช่วยเราหนีกลับบ้านด้วย
อันดับแรกขอขอขำก่อนอันดับแรกแล้วค่อยช่วย
งั้นเอาคู่เอาเอาผมคู่วิ่งก่อนนะ
ได้ก็นี่แหละคู่ข้างในข้างนอกเอออย่างนั้นนะเท้าเท้าเออ
โอ้ไม่ธรรมดาจริง
เหมือนโอป้า
เออ
ท่าเดิม
นี่มันดารานี่หว่า เออแหมไม่ธรรมดานี่ทำอะไรก็ไม่รู้นะ เป็นไงบ้าง
ลิปลอก
ลิบลอก
<laughs>
ไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวเราดูดาราถ่ายดีกว่า
ทำไมต้องเอาปืนมาเกาหู
เออนั่นน่ะดิ แอบเอานิดเอาหน่อยไม่ได้เลย เย็ดเอ้ยเขาให้มาถ่ายที่เข้าเท่เฮียไม่ใช่มาถ่ายโอป้าไอ้ฮะนี่นูนาเตนะจานาเนนโยกิดิจานะ
Later.
แอคไม่รู้จะแอคไปไหนดึงดึงหน้าตึงตึงเป็นหนังยางหมดแล้วเนี่ย
เห็นเห็นแต่ตาตาตึงแล้วตอนนี้ หน้าไม่ตึงเท่าไหร่ละ
สวยแล้วสวย
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ออกได้โดยไม่ต้องร้องขอ
ข้างบนมีอะไรชี้อ่ะ
อ๋อเพดาน ก็ชี้เพดานอยู่
อืมเพดาน
อืมเพดานนั่นแหละ พี่พี่เคยได้ยินคำนี้ไหม
ว่า
โจรมุมตึก
กูว่าไม่น่าใช่โจรมุมตึก
แต่นี้ไม่น่ามุมตึกอะมุมระเบียง
มันเลงอะไรอยู่วะ ไอ้กล้องอย่าสั่นดิ
กำลังขำหน้าน้อง
อ๋อเฮ้ย
เร่งอะไรอ่ะ
เย
เออเย็ ส
ดสัตว์ทำเท่ทำเท่เหี้ยแล้วเนี่ยไอ้ยกูดูเอ้ยอะไรวะเอ๊ะงงไปอ๋อใช่เปล่าวะ
ว่าสอนนกพิราบแน่เลย
อ๋ออันนี้ หาหาหาเหยื่อหาเหยื่อ
หาเหยื่อหานกพิราบ
ป่าเหยื่อหากิ้งกือ
ไอ้เหี้ย
Meanwhile.
พักโฆษณาโฆษณาโฆษณาภาคนี้นี่ เหนื่อยเอาการเหมือนกันนะ
แหมเหนื่อยห่าอะไรทำอะไรรู้ไหมไอสัตว์ถ่ายแอปเป็นพระเอกเกาหลี
ไม่ใช่ไม่ใช่อ่าดาราช่องสาม
อ๋อดาราช่องสาม
ละครช่องสามไง
อ๋อนี่ใช่ไหมที่หยดที่หยด
ที่เออที่หยดด้วยที่หยดด้วย
อันนี้ไม่อันนี้ไม่ใช่ที่หยดแล้ว ที่หยอย
ที่หยอยที่หยอย
อันนั้นอันนั้นลุงยักษ์อันนี้นะลุงหยอย
ลุงหยอย
はちまん回モノマネを続けた後。
ผมคือแบกริวโอ้แม่สาวน้อยเราเห็นจระเข้ตัวหนึ่ง เราไม่ควรที่จะไปเข้าใกล้มันนะแต่ว่าผมจะเข้าไปดู <laughs> คุณคุณไหมสเต็ปนี้
ไม่ไม่รู้จักเลยใครก็ไม่รู้
อะไรนะ
ไม่รู้จักไม่รู้จักใครก็ไม่รู้
คิดมากคิดเยอะได้ ก็ถ่ายรูปเล่นกันก่อนด่านฟ้าก็ไปยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ
ใครมันคนริเริ่มให้ไปถ่ายตรงกลางน้ำเลยเฮ้ย ลำบากชิบหาย
<laughs>
ดีที่ขางเกมแม่งสั้นพอดี
แหมเอาอีกแล้ว เคียกนะเคียกนะ
เออแอกแอกไม่รู้จะเล็งไปไหนตรงนั้นอ่ะ
เออมีใครวะตรงข้างบนนั่นน่ะไม่มี ยิงไข่เออเล็งไข่
มองนกมองนาย
อ๋อมองนกมองนา แล้วมองแล้วมองนิ่งด้วยนะไม่มีอะไรแล้วมองนิ่งด้วยนะ
คือตากล้องอะไปไหนแล้วก็ไม่รู้ยังยืนถ่ายอยู่เลย
นี่ นี่ตากล้องเราอยู่นี่ <laughs> อันนี้ เล็งอยู่เล็งอยู่
เล็งอยู่นั่นแหละไอ้เชี่ยเขาเปลี่ยนไปท่าอื่น เขาเปลี่ยนท่าอื่นแล้วไม่ยอม
ไอ้นี่ถอยถอยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยสะดุดล้มหน้าคว่ำสักทีนะ
รู้ไหมเมื่อกี้ก้าวเหมือนอะไร
ก็เหมือนเลย
ก้าวชิดยก
เหมือนเหมือนโฆษณารองเท้าเลยอะ เฟติดเท้าโคตร
เอ้ยผมอยากได้รูปเกาะบันไดอ่ะ
เอาดิ
เออ
เอาจริงเดี๋ยวเกาะบันไดจริงดิ
ปืนอ่ะ
กูจะปีนเข้าบ้านใครดีวะ
ถ้าถ้าเป็นรูปปีนบันไดแล้วมีคนหนึ่ง
ไหนเปื้อนเหรอโอ้โห มานี่มานี่ช่วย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  โอ้เอ้ยแนะนำแนะนำไปไปกิ้งในน้ำนั่นน่ะหน่อยนึง
กูไม่มีเสื้อเปลี่ยนไอ้สัส
หลังถ่ายรูปเสร็จนะครับเราก็มานั่งกินชาบูกันเล็กน้อยนะครับอ่าก็จบงานก็ขอสังสรรค์กันนิดนึงนะครับนานๆเราจะได้รวมตัวกันสักทีจะเรียกรวมตัวได้หรือเปล่านะมากันแค่สามคน <laughs> ยังไงก็ตามนะครับก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญอย่างของน้องหมูปิ้งกินไม่ได้ด้วยนะครับแล้วก็ตากล้องของเรานะครับพี่ต้นเองนั่นเองนะครับก็สามารถไปติดตามกันได้เลยนะครับขอขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับก็คือร้าน Firefly นั่นเองนะครับก็ถ้าใครสนใจ Airsoft ดีที่มีคุณภาพนะครับก็แนะนำที่ร้าน Firefly กันได้เลยนะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง Challenger นะครับผมเอาไว้เจอกันครั้งหน้ามาดูและสนุกไปกันนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันครับผม